สวัสดีครับ ผมต้นเด็กติดเกม วันนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Final Fantasy Remake ตอนที่ 2 ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับ ถึงตอนนี้กลุ่ม Avalanche ทำภารกิจสำเร็จ และยังสามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ทั้งหมดอีกด้วย แม้ว่าเมืองจะได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากจากแรงระเบิด ถึงกระนั้นกลุ่ม Avalanche ก็ยังยึดมั่นในเป้าหมายของกลุ่มที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการปกป้องโลกนั่นเอง หลังเกิดเหตุการณ์ทาง Shinra ได้ประกาศข่าวเหตุก่อการร้ายที่เกิดขึ้นกับเตาปฏิกรณ์ Mako ที่ 1 ให้แก่ประชาชนได้รับทราบ การระเบิดทำให้ความเสียหายแก่เมืองมิดการ์ด sector ที่ 1 กับ sector ที่ 8 และประกาศว่าอาคารรอบๆบริเวณดังกล่าวได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก และประชาชนในพื้นที่อาจได้รับอันตราย เมื่อกลุ่ม Avalanche ได้หนีออกมาถึงตัวเมืองได้สำเร็จ พวกเขาก็ได้เห็นภาพประชาชนกำลังเดือดร้อนและได้รับบาดเจ็บไปทั่ว เมืองก็ได้รับความเสียหายเกินกว่าที่พวกเขาจะคาดคิด ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาว่าเหตุทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะพวกเขา ไม่ ไม่จริง
No way.
นี่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะพวกเราใช่ไหม
But what if it
แล้วถ้ามันใช่ล่ะ อะไรเกิดขึ้นไปแล้วก็ให้มันแล้วไป
Merc's right.
ทหารรับจ้างพูดถูก
It ain't pretty, but we can't stop now.
มันอาจ จะดูไม่ดีนักแต่พวกเราหยุด ไม่ได้แล้วนี่แค่เตาปฏิกรณ์แรก
This was just the first reactor,
เท่านั้น
and the planet won't be safe till we get the rest.
และโลกใบนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยจนกว่าเราจะกำจัดเตาปฏิกรณ์ที่เหลือ ใช่ แล้วพวกเรารู้อยู่แก่ใจว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้
Always knew this was gonna get messy.
และที่เห็นอยู่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น
And this is only the beginning. Y'all gotta look at the bigger picture here.
พวกนายทุกคนต้องมอง ภาพให้ใหญ่ขึ้นไม่มีสิ่งมีค่าใดที่
Nothing worth fighting for was ever won without sacrifice.
คู่ควรจะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงให้ได้มาโดยไม่มีความสูญเสีย
Though you may not be crying out,
แม้ว่าพวก นายจะไม่ได้ร้องไห้ออก มาแต่ฉันก็รู้ว่าพวกนายกำลังเจ็บปวดเหมือนโลกที่กำลังเจ็บปวดอยู่ในขณะนี้
I know you're in pain, just like the planet.
แต่มันจะผ่านไปด้วย
But it's okay,
ดี เพราะ ว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อ
'cause I'm here for you
นาย เพื่อที่จะช่วย
to help take the load off your shoulders.
แบ่งเบาภาระที่นายแบกเอาไว้ นายอาจจะหวาดกลัว
Your fears,
นายอาจจะวิตก นายอาจจะกังวล
your worries, your concerns, and yes,
และก็ใช่เงินของนาย
your fees.
ไม่ ว่าพวกนายจะมีปัญหา
Whatever your problem,
อะไร ฉันจะช่วยพวกนายเอง
I got you.
แล้วเราจะทำอะไร ต่อไปหัวหน้า
What's our next move, boss?
นั่นง่ายมาก
That's easy enough. We get our asses home.
เราก็ย้ายตูดกลับบ้านกันไง ว่าแล้วทั้งหมดก็มุ่งหน้าขึ้นรถไฟกลับบ้าน คลาวได้เอ่ยปากถามเรื่องเงินของเขา แต่แบร์รี่ได้ตอบกลับไปว่าเขาจะได้ค่าจ้างเมื่อเขาทั้งหมดกลับถึงฐานแล้ว ระหว่างทางไปสถานีรถไฟ เจสซี่ได้นำมาเทเรียมาให้คลาวเพื่อเป็นการขอบคุณที่คลาวได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ คลาวเดินผ่านเมืองที่เสียหาย ผู้คนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ทั่วบริเวณ เขาเดินมาถึงตึกแห่งหนึ่งที่กำลังเกิดไฟไหม้ แล้วก็มีภาพเหตุการณ์ความทรงจำบางอย่างเกิดขึ้น ปรากฏในหัวของเขามันเป็นภาพเมืองที่ถูกเผาเป็นทะเลเพลิง และที่นั่นเขาก็เห็นเซฟิรอสยืนหันหลังอยู่ท่ามกลางทะเลเพลิง เซฟิรอสค่อยๆหันหน้ากลับมามองเขา และคลาวก็ได้กลับสติคืนมาอีกครั้ง เขายังรู้สึกตระหนกกับภาพเหตุการณ์ที่เขาได้เห็น เขาพยายามรวบรวมสติแล้วถอนหายใจอย่างโล่งอก และเขาก็หันหลังหมายเดินจากไปทันใดนั้นเองเซฟิรอสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาในระยะประชิด คลาวเงยหน้าขึ้นมองเซฟิรอสอย่างตื่นตระหนก และกระโดดถอยห่างจากเซฟิรอส มือของเขาจับดาบเตรียมต่อสู้ทันใดนั้นตึกข้างๆก็เกิดถล่มมาอย่างรุนแรงจนคลาวต้องก้มหน้าหลบ เมื่อมองขึ้นมาอีกครั้งก็เห็นเซฟิรอสกำลังเดินจากจนลับสายตาไป คลาวสับสนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่มันใช่เรื่องจริงหรือไม่ ตอนนี้เขามีอาการวิตกอย่างเห็นได้ชัด เขาค่อยๆเดินตามเซฟิรอสไปจนถึงตรอกแห่งหนึ่ง และเซฟิรอสก็หยุดลงแล้วหันมาเผชิญหน้ากับคลาว แก ไม่ใช่ของจริงแกมันตายไปแล้ว
You're not real. You're dead.
ฉันน่ะเหรอ ฉันฆ่าแกด้วยมือฉันเอง
I killed you with my own.
โอ้นายไม่ต้อง
Oh, you need not remind me.
มาพูดเตือนความทรง จำฉันหรอกนะ มัน เป็นช่วงเวลาที่ยอด
It was the crowning moment of our time together.
เยี่ยมของเราทั้งคู่
But that was then,
แต่ตอนนั้นก็คือตอนนั้น และนี่ คือตอนนี้
this is now.
ฉันมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง
I have a favor to ask. Our beloved planet is dying.
โลกที่เรารักกำลังจะตาย อย่างช้าๆ
Slowly,
อย่างเงียบๆ และอย่างเจ็บปวด
silently, painfully.
นายทนดูโลกต้องทนทุกข์ทรมานได้หรือ
Can you bear to see the planet suffer? Cloud.
คลาวด์ แม่ แม่
Were the planet
โลกจะตายหรือไม่ หลายสิ่งเหลือ เกินที่จะต้องสูญเสีย
so many things would be lost.
ไปเมืองเกิดของนายกำลังลุกไหม้
Your hometown burns so bright. The sound of her voice
เสียงร้องของเธอที่อ้อนวอนขอให้ฉันไว้ชีวิต นาย
pleading for me to spare you. The shiver of her flesh
ร่างกายที่สั่นไหวของเธอต้องยอมสยบให้แก่เหล็กที่เยือกเย็น
yielding to cold steel.
สิ่งที่ เคยผูกพัน
That which binds us together would be no more,
เราไว้ด้วย กันมันไม่มีอีก แล้ว และฉันก็
and I would be loath to live in such a world, which is why I must ask you
รังเกียจที่จะมีชีวิตอยู่บนโลก แบบนั้น ซึ่ง นี่เองเป็นสาเหตุที่ฉันอยากจะขออะไร นายสักอย่าง
this one favor. Don't worry,
ไม่ต้องห่วง มันเป็นคำขอที่ง่าย
it's a simple thing.
มาก วิ่งคลาว
Run, Cloud.
วิ่งหนีไป
Run away. You have to leave.
นายจะต้องไป นายจะต้องมี ชีวิตอยู่
You have to live.
แก ไอ้สารเลว ดี
Good.
คลาว ดีมาก
Very good.
จำความรู้สึกเกลียด
Hold on to that hatred.
ชังนั้นไว้ สิ้นเสียงคลาวก็ พบว่าตัวเองอยู่ในตรอกเพียงลำพัง
I'm seeing things.
เขาเก็บดาบและสงบใจ
Fumes from all the Mako.
เขาคิดว่าภาพที่เขา เห็นอาจเป็นเพราะ
All right.
ควันจากมาโค่ก็เป็นได้
You got this.
ที่ทำให้เขาเกิดภาพหลอน ว่าแล้วคลาวก็หาทางไปสถานีรถไฟต่อไปจนเขาพบกับสาวขายดอกไม้คนหนึ่ง นายมันอ่อนแอ
You are too weak to save anyone.
เกินไปที่จะช่วยเหลือคนอื่น แม้แต่ตัวเองก็ยังช่วยไม่ได้เลย
Not even yourself.
Are you okay?
เธอเป็นอะไรไหม เฮ้นายเป็นอะไรไหม
Hey, are you okay?
ฉันสบายดี รับนี่ไว้สิฉันให้
Here, this is for you.
Huh?
ดอกไม้
That's right.
ใช่แล้วล่ะ มันเป็นของขวัญ
It's a gift. You know,
ก็นาย ช่วยไล่พวกนั้นไปให้ไง
for scaring those things away.
What things?
พวกไหน ช่างมันเถอะ
Never mind.
คิด ซะว่าเป็นของขวัญที่ระลึก
Think of it as a memento.
ก็แค่โชคดี
Just my luck.
I heard that, you know.
ฉันได้ยิน นะ เท่าไหร่
How much?
นั่นก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเป็นใคร
Well, that depends on the customer. In your case,
สำหรับเธอแล้ว ฉันให้ฟรี
it's on the house.
Huh?
คนที่รักกันมักจะให้
Lovers used to get these when they were reunited.
ดอกไม้ชนิดนี้เมื่อทั้งสองกลับมาเจอกัน นี่ฟังนะฉันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอันตรายหลาย
Look, I'm involved in things.
เรื่อง
Dangerous things.
ฉันก็คิดว่า นายน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ
I'm sure you are.
แล้วไงต่อ
So?
ก็อยู่ห่างๆฉันไว้
So keep your distance.
Wait,
เดี๋ยวนะ เธอคิดว่ามี คนอยากจะทำร้าย
you think someone's out to get you?
เธออย่างนั้นเหรอหรือว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้
Is that what you're all worked up about?
เธอเศร้าอย่างนั้นหรือเปล่า ใจเย็นน่ะ
Relax.
ไม่มี ใครจะทำร้ายเธอ
No one's going to attack you.
หรอก ฉันสัญญา
I promise.
เฮ้ฟังนะ
Hey, a Mako reactor just blew.
เตาปฏิกรณ์มาโคเพิ่งระเบิด เธอไม่ควรจะขาย
You shouldn't be out here trying to sell.
ดอกไม้อยู่แถวนี้ ช่วยด้วย พวกมันคือตัวอะไร วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ นี่พวกนายตาบอดหรือไง นายพูดถูก
You know, you're right.
หยุด หยุดก่อน ยินดีที่ได้เจอเธอนะ วางดาบบนพื้น
Sword on the ground! Right now!
เดี๋ยวนี้ เมื่อสาวขายดอกไม้จากไปก็ปล่อยให้คลาวกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเผชิญหน้ากัน เจ้าหน้าที่บอกให้คลาววางดาบลงบนพื้นแต่คลาวยกดาบขึ้นเตรียมต่อสู้ในขณะที่เขาตกเป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่ต้องการตัวไปเสียแล้ว เขาต้องฝ่าด่านของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมากที่ออกมาตามล่าเขาไปยังสถานีรถไฟ ในขณะหลบหนีคลาวโดนเจ้าหน้าที่ล้อมอยู่ในเซกเตอร์ที่ 8 หนึ่งในเจ้าหน้าที่มีคนหนึ่งจำคลาวได้และพยายามจะห้ามเจ้าหน้าที่คนอื่นแต่ไม่เป็นผล ขณะเดียวกันนั่นเองคลาวเกิดมีอาการเจ็บศีรษะขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ทันไรเจ้าหน้าที่ก็บุกจู่โจมเข้ามา คลาวพยายามจะฝ่าวงล้อมหนีออกมาให้ได้ แต่เจ้าหน้าที่ก็มากันเป็นจำนวนมาก การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดจนสุดท้ายมีรถไฟขบวนหนึ่งวิ่งผ่านมาพอดี คลาวจึงฉวยโอกาสหนีกระโดดลงไปบนหลังคารถไฟทำให้สามารถหลบหนีออกมาได้สำเร็จ สำหรับในตอนที่ 2 นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ Final Fantasy Thailand ด้วยนะครับ นี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ